ครับนี่ก็ ลงเครื่องExtender เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่างโอครับคันนี้เนี่ยเรา ทำอะไรไปมั่งครับช่างโอ
กลุ่มที่สองเหมือนกัน
คันนี้เป็นอะไร
กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่ละสัญญวาได้
ชาร์จอะไรครับ
ชาร์ปลายนะครับ
น้ำมันเครื่องแห้ง
เป็นระดับอนาคามีแล้ว
น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ รถยังใหม่อยู่แต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้จากการที่รั่วซึมนะครับ
พระเจ้าก็จะได้ฟัง พวกนี้จะพัฒนาได้เป็นอรหันต์
แล้วทำอะไรไปบ้างครับช่าง
ซึ่งมีสาม
ปิดข้อเหวี่ยงครับ
โอ
กลุ่มเหมือนกัน
ปิดข้อเหวี่ยงปิด
เปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนข้อเหวี่ยง
สามกลุ่มย่อย
ก้าน
เปลี่ยนก้านเป็นเยอะนะครับ
คือ พวกแรกได้ฟังจาก
แล้วก็เปลี่ยน
ตถาคต
oil ด้วยใช่ไหม
พวกที่สองเนี่ย
ใช่
oil cooler ปั๊ม
ไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้ฟังจากตถาคตแต่ได้ฟัง
ออย ปั๊ม
น้ำมัน
น้ำมัน
จากสาวก
เครื่องเนาะ
เครื่อง
ตถาคต
เปลี่ยนสายพานไปด้วยใช่ไหมครับคันนี้
แล้วสาวกตถาคตเนี่ยนำ
ครับ
เรามีคลิป
อนุสาสนีปัญหานั้นมา
เปลี่ยนสายพานด้วยนะครับ
พูดให้ฟัง
ที่เป็นตั้ง mark นะครับ
พวกที่สามเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูอันเนาะเดี๋ยวช่างโอครับนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับลองดู
พวกแรกก็ได้ฟัง ตถาคต ในช่วงก่อน
จะติดไหมเนี่ย
ทีนี้ เราอาจจะ พระสูตรในผู้ ที่ว่า
โอเค
เพื่อ
อันนี้ก็ ติดได้ปกตินะครับ จบไปอีกหนึ่งคัน Extender D20 นะครับเครื่องตัวนี้ ปี 2021 รถแค่3 ปี 4 ปีเองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ เครื่อง
หน้าที่
เสียหายได้ อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เครื่องตัวนี้ยังไม่มีอะไหล่นอกนะครับ ยังไม่มีอะไหล่เทียบเบิกศูนย์อย่างเดียวเลย
สมัยนั้นท่านพระ
ใช้เวลาในการเบิกก็ใช้เวลานานพอสมควร
ครั้งนั้นท่านพระอานนท์ก็เห็นว่าพระผู้มีพระภาคเป็นผู้
ช่างโอ ไหนอะไรเขาอะเขาเบี่ยง
ถวาย แล้ว
เดี๋ยวเขาเบี่ยง
ท่าน
ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า <clears throat> เราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับเครื่องคันนี้เนี่ยช่างโอชาร์ปอะไร อ๋อนี่นะครับสูบอะไรเนี่ย สูบเป็นสูบอะไร
สูบหนึ่งครับ
สูบหนึ่งใช่ไหมครับชาร์ปอะไรสูบหนึ่งเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเพลาข้อเหวี่ยงตัวเก่าใช่ไหมครับ
ครับ
เหล่านี้ขึ้นจาก
นี่เราเบิกเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้ก็10,000 กว่าบาท
เหล่านี้
ตัวนี้เป็นชาร์ปเป็นก้านสูบแบบ เลเซอร์ใช่ไหม
เลเซอร์เลเซอร์
ตัวนี้เป็นเลเซอร์
พระผู้มีพระภาค
แล้วก็เปลี่ยนอะไรไปบ้างครับเนี่ยช่างโอ เอาหยิบให้ดูหน่อย เปลี่ยน oil เพราะโดยปกติแล้ว
ปิดออยครับปิดออย
ชาร์ปอะไรต้องเปลี่ยน oil นะครับ
ครับ
มีอะไรปั๊มเป็นเส้นแล้วนะครับ
ปั๊ม
ก็เลยต้องจำเป็นต้องเปลี่ยน
ครับประเก็นชุดใหญ่
ประเก็นแล้วก็
สะพาน
สายพาน Extender นะครับ
ปั๊มคาร์ดดังแล้ว
D20 ปั๊มคลัตช์เขาดังก็เลยได้เปลี่ยนไปด้วยทีเดียว แล้วมีท่อยางเทอร์โบใช่ไหม ท่อยางเทอร์โบรั่วใช่ไหม
กราบทูลว่า
ท่อยางแรงดันใช่ไหมท่อยางแรงดันรั่วนะครับ
แต่
แต่ เนี่ยนะครับ อันนี้ที่เราเปลี่ยนไป
ยาจักรพรรดิ
โอเคนะครับ
ไปไม่ได้ ทุกโดย
เปลี่ยนไปโดยช่างโอ ดูหน้าหน่อยดิ ใหม่
ปรากฏว่ากำเริบนั้นไม่